สุขหลังใส่จักบาทได้นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกพี่ สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่
สมรรถภาพทางกายและสมรรถภาพทางกลไก
ความหมายของสมรรถภาพทางกายหรือสมรรถภาพทางกลไก สมรรถภาพทางกายหมายถึง ความสามารถของร่างกายที่ใช้อวัยวะต่างๆ ของร่างกายเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่เกิดความเหนื่อยหรือเกิดน้อย และมีพลังงานเหลือในร่างกายที่จะประกอบกิจกรรมอื่นได้ สมรรถภาพทางกลไกหมายถึงความสามารถของร่างกายที่จะใช้ประสาทเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อข้อต่อ ยังรวมไปถึงการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ๆ ของร่างกายในการเล่นกีฬา ตลอดจนการใช้ทักษะในการทำงาน นอกจากนั้นยังรวมถึงความสามารถในการทรงตัว ความยืดหยุ่น ความคล่องตัว ความเร็ว ความแข็งแรง กำลัง และความอดทน
สมรรถภาพทางกายกับความสามารถทางกลไก สมรรถภาพทางกายเป็นความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวหรือปฏิบัติกิจกรรมหนัก ๆ ซึ่งมีความสามารถกับทักษะกลไกที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเฉพาะอย่าง ส่วนความสามารถทางกลไกอาจเป็นส่วนหนึ่งของสมรรถภาพทางกายด้วย และความสามารถทางกลไกมีเจ็ดองค์ประกอบย่อย ในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน ความสามารถทางกลไกนับว่ามีผลต่อความปลอดภัยในการทำงาน หรือถือว่ามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะความสามารถด้านความคล่องตัวเวลาตอบโต้ปฏิกิริยา เวลาเคลื่อนไหว ความสมดุล และการทำงานของประสาทสัมพันธ์ เช่น ผู้ที่สามารถตอบสนองสิ่งเร้าได้รวดเร็วจะสามารถป้องกันอุบัติเหตุให้แก่ตนเองได้ดี
ความสำคัญของสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกายประกอบไปด้วยความสามารถทางสรีรวิทยาต่าง ๆ ที่ป้องกันบุคคลจากโรคที่มีสาเหตุมาจากการขาดการออกกำลังกาย สมรรถภาพเพื่อสุขภาพมีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง องค์ประกอบของร่างกาย หมายถึง สัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกาย กับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมันโดยวัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ สอง ความอดทนของระบบไหลเวียนเลือดและระบบหายใจ หมายถึง สมรรถนะเชิงการปฏิบัติของระบบไหลเวียนเลือด ระบบหายใจในการลำเลียงออกซิเจนไปยังเซลล์กล้ามเนื้อ สาม ความอ่อนตัวและความยืดหยุ่น หมายถึง ช่วงของการเคลื่อนไหวสูงสุดเท่าที่จะทำได้ของข้อต่อหรือกลุ่มข้อต่อ สี่ ความอดทนของกล้ามเนื้อ หมายถึง ความสามารถของกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งหรือกลุ่มกล้ามเนื้อ สามารถออกแรงต้านทานได้ในช่วงการหดตัวหนึ่งครั้ง
เพื่อนๆรู้ไหมว่า สมรรถภาพทางกายนับเป็นปัจจัยหรือตัวบ่งชี้สำคัญของการมีสุขภาพที่ดี ความสามารถหรือสมรรถนะเหล่านี้ สามารถปรับปรุง พัฒนา และคงสภาพได้โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อกัน เพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพส